คนที่ฉีดโบกรามตลอด อัดแน่นตลอด เขาจะมีปัญหาว่าแบบหัวโตขึ้น แล้วจุดที่อยากเตือนเพื่อนๆอีกเรื่องนึงนะ ถ้าใครฉีดโบกรามต่อเนื่องแบบฉีดเยอะๆ ต่อเนื่องมาหลายปีอะ จะเจอว่าไอ้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันปูดขึ้น ลองสังเกตเวลาเคี้ยว เวลาเคี้ยวตรงเนี้ยปูด เพราะอะไร เพราะว่ากล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคี้ยวอ่ะ มันมีอยู่สามมัด หนึ่งก็คือตรงนี้กราม สองก็คือกล้ามเนื้อ temporalis muscle คือตรงนี้ ใหญ่ๆตรงนี้ สามคือกล้ามเนื้อด้านในซึ่งเรามองไม่เห็น ดังนั้นเวลาคนที่ฉีดโบกรามตลอด อัดแน่นตลอด ไม่เคยให้กรามได้มีขนาดใหญ่เลย เขาจะมีปัญหาว่าแบบหัวโตขึ้น เออ มีใครเคยเจอปัญหานี้บ้างอะ ไหนซาวเสียงหน่อย ใครเคยเจอปัญหานี้นะ ฉีดกรามแล้วหัวโตขึ้น ไอ้ก้อนตรงเนี้ยกัดฟันแล้วมันปุ้งปุ้งปุ้ง ใครเคยเจอพิมพ์หนึ่งบอกหน่อย ฉีดโบมาตลอดแล้วหัวโตขึ้น ลองสังเกตดู เริ่มเจอแล้ว